สาธารณสุขจังหวัดกาญจนบุรีจัดอบรมพัฒนาศักยภาพภาคีเครือข่ายสื่อสารประชาสัมพันธ์ เสริมสร้างความรอบรู้เรื่องกัญชาทางการแพทย์ วันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ห้องประชุมสุรพงษ์ ตันธนศรีกุล สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดกาญจนบุรี นายแพทย์ชาติชายกิติยานันท์ นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดกาญจนบุรี มอบหมายให้ กลุ่มงานคุ้มครองผู้บริโภค และเภสัชสาธารณสุข กลุ่มงานแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือก และกลุ่มงานบริหารทั่วไป งานโสต จัดอบรมพัฒนาศักยภาพภาคีเครือข่าย สื่อสารประชาสัมพันธ์ เสริมสร้างความรอบรู้เรื่องกัญชาทางการแพทย์ จังหวัดกาญจนบุรี ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อเสริมสร้างความรอบรู้ ความเข้าใจ เรื่องกัญชาทางการแพทย์ สนับสนุนการสื่อสารและถ่ายทอดองค์ความรู้ เรื่องกัญชาทางการแพทย์แผนไทย ประโยชน์ของกัญชาทางการแพทย์ ข้อห้าม ข้อควรระวัง บริการคลินิกกัญชาทางการแพทย์แผนไทย สมุนไพรควบคุม ตำรับยาแผนไทยที่มีกัญชาปรุงผสม ตำรับยาหม้อพื้นบ้าน ให้ประชาชนและภาคีเครือข่ายสุขภาพทุกภาคส่วน มีความรอบรู้เรื่องกัญชาทางการแพทย์อย่างถูกต้อง สามารถเผยแพร่สู่ประชาชนสื่อมวลชน ภาคีเครือข่ายต่างๆ และผู้ที่เกี่ยวข้อง ผ่านช่องทางประชาสัมพันธ์ที่หลากหลายได้ อย่างมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น ผู้เข้าร่วมการอบรมประกอบด้วยภาคีเครือข่าย นักสื่อสารสุขภาพจังหวัดกาญจนบุรี สื่อมวลชน จิตอาสา เครือข่ายชุมชน ตัวแทนอสมในชุมชนเขตเมือง ชมรมผู้สูงอายุ เจ้าหน้าที่สาธารณสุขที่รับผิดชอบงานสื่อสาร สร้างความรอบรู้แก่ประชาชนและผู้เกี่ยวข้อง ผู้สนใจสามารถติดตามรายละเอียดข้อมูลข่าวสาร ชุดความรู้เรื่องกัญชาทางการแพทย์แผนไทย หรือสอบถามรายละเอียดได้ทางเพจสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดกาญจนบุรี